สวัสดีครับสวัสดีแอดไปทางการมานี่
พอกันแกก็ FC ตัวจริงยิงแล้ว มาในรูปแบบเก่าคือ เสียฟ้าผ้าขนหนูสีชมพู
<laughs>
มีกี่คอมเมนต์มาหลายตอนคลิปนั้นเนาะ คอมเมนต์ยังเบอร์เกินทั้งที่นะ
ครับหาลางคนก็ว่า พ่อแม่นเพิ่นเป็นพี่เป็นน้องกันมาแต่ชาติก่อนบ่ซั่นดอก
มีตัวมันบ่มีเหตุบังเอิญได้มันหยังก็ได้เนาะ
บ่จังไทยเฮามองมันต้องเพียงเทพีอุ๋งอิ๋งอ่ะเพิ่น อันบุญบารมีหลายเพิ่นบ่ได้สร้างแต่ชาตินี้เพิ่นสร้างมาแต่ชาติบ่แม่นแต่ชาติก่อนดิก่อนผู้ดีบัดนี้หลวงพ่อหลวงหยังเพิ่นขึ้นมาโอ้ยคนจริงมาอีกแล้ว
แม่น อันนี้ผมเสีย เอา
เดี๋ยว
พูดล่ะ
ว่าแต่ว่าฮอดพี่นะ
โอ้แม่นอีหลีเลยนี่แม่
แต่ว่า ครับขึ้นห้องน้ำคอน้ำหัวเลยเด้ บ่แม่นว่านี่ปากต่อปากเด้พระเพิ่นเบิ่งอัน
เจ้
เพิ่นเบิ่งพี่เพิ่นมาให้โอ้ตะย่านเนาะบารมีเพิ่นพี่เห็นบ่ขึ้นเป็นพื้นขึ้นมา แต่ว่าอัน พระเพิ่นดูเบิ่งบ่เบิ่งทรงเบิ่งหยังคนทรงก็เบิ่งหลายเด้คนทรงก็เว้าฮอดหลายเด้ บ่แม่นว่าไทเฮาอุปโลกเว้าเองเด้เฮาก็เบิ่งนำข้อมูล
แม่น
บัดนี้แม้แต่พระแม้แต่คนทรงเด้แอดมังบ่แม่นว่าตั้งแต่ FC ตัวจริงเว้าแต่ปากเด้ FC ตัวจริงก็หาข้อมูลมาคือกัน บ่แม่นว่าอั่นสิมาเว้าอันดิบๆเว้าลอยๆบ่มีหลักฐานบ่มีข้อมูลโอ้ยก็บ่มีข้อมูลก็เป็นการพูดเท็จเนาะแม่นบ่ล่ะเฮาก็เบิ่งจากคลิปจากหยังบ่แม่นเฮาเว้าเอาแต่ปากเด้มันเห็นในเหตุการณ์เด้เฮาบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ดอกแต่เวทีก็บ่ทันได้เบิ่งจักเที่ยดอก อันนี้ก็ด้วยความหวังดีเด้บ่แม่นว่าด้วยความหวังร้ายด้วยความหวังดีเพราะว่าด้วยความฮักความเป็นห่วงล่ะถึง ปกป้องเทพีอุ๋งอิ๋งนำให้ว่าบ่อยากให้คนไปลบหลู่ดูหมิ่นเพิ่นนะบ่อยากให้ไปข่มไปก่ายเพิ่นแม่นเพิ่นบ่ว่าบ่หยังให้ก็สร้างดิแต่ว่าคนนับถือทั้งนอกนับถือด้วยหัวจิตหัวใจของคนเด้ บ่แม่นว่าเอาตั้งแต่จำนวนคนน่ะ อัญญะนี่จักผู้ใดพาว่า อัญญะเนี่ย
อันเนี้ยเจ้
จักผู้ใดพาว่า คันบ่อันผมก็ได้ยินมานี่ก็แม่นขึ้นมาจากบอสโจนี่ล่ะ
อันเนี้ยเจ้
อัญญะนี่อัญญะหมายถึงคนมาเบิ่งหลายนะอู้เป็นอัญญะอีกแล้วพี่น้องสินะอัญญะอีกแล้วพี่น้องสิ ป๊าดพวกผู้ใดพาว่าซั่นนี่ แล้วมันก็เกิดขึ้นกับปรากฏการณ์ของเทพีอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจนี่ล่ะ
อ่า
ไปเบิ่งหม่องใดก็อัญญะไปเบิ่งหม่องใดก็อัญญะว่าเถอะ ก็เลยป๊าดแต่ว่าเขาเจ้าแต่งมาแต่ไสผู้ใดพาว่าอัญญะนี่แหมมันมาขึ้นกันกับ เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงคักแก่ไปเรียนหม่องใดก็ได้ บ่ว่าสิเป็นนั่นต่างจังหวัดบ่ว่าสิเป็นในกรุงเทพเนาะอัญญะสุหม่องเนาะผู้ใดพามาอัญญะนี่ว่าเถอะแต่ว่าผมก็เห็นแต่อยู่ในคลิป
อายะเนี่ยมันเป็นคำโบราณเด้อ
ครับ
มาจากศัพท์เลยเหรอ
อันเนี้ยเป็นคำยังกับลูกพี่
คำโบราณน่ะล่ะโบราณสมัยกี้มันบอกมาโอ้
เออ
อยู่อายะ
ครับ
แต่ว่าเขาได้แปลหลาย
บ่เลยคันว่าอูยูอัญญะคือบ่เรียบร้อยเด้แต่ว่าอันนี้อัญญะนี่อัญญะนี่หมายก็ว่า
ๆอายะมันหลายอีกแบบ
มันหลายคนเมื่อมันความหมายมันหลายอย่างได้เนาะ
มันหลายหลายครับอายะอยู่หดว่า
เออ เออ
อันนี้ก็เป็นความหมายคือกัน
ความหมายมันตีไปหลายอย่างเนาะ
แม่น
บางที่ก็ ว่ามันอัญญะเนาะอัญญะนี่หมายถึงว่าอูยูอัญญะ เอามาเว้านำกัน บ่ มาเว้านำกันแม่ FC น้องเพลง
FC น้องเพลงไปแล้ว
โอ้ น้องเพลงกำลังดังแน่เลย
บ่
บ่ บ่ บ่ มาหาตั๋ว
มาคุยนำดูดิ
อย่ามาตั๋วเด้อ อย่ามาตั๋วเด้อ นี่ FC อุ๋งอิ๋งเถียงใจขาดนี่
นั่นล่ะ ก็ธรรมดาล่ะ อุ๋งอิ๋งกับมาแฮงคนละแบบ
โอ้ มาแฮงคนละแบบแม่นบ่
บ่ดิ คือยังวัดบารมีนี่ล่ะ คือยังเทื่อก่อนเห็นบ่ ผมว่าอันเทพีอุ๋งอิ๋งเพิ่นไปร้องเพลงของอันฮอยใจบั้งไฟแสนแม่นบ่ บัดทีนี้ที่ว่าวัดบารมีแข่งกันนี่ เพิ่นเอาเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนมาร้องให้น้องเพลงดังดิ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ให้ว่าลูกพี่สองคนผิดกันบัดนี้ เออ ผิดกันบัดทีนี้ เพลงฮอยใจบั้งไฟแสนน้องเพลงเป็นคนร้อง แต่ว่าไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นเจ้าของอ่ะ เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อ่ะ บัดนี้ผู้ใดสิเอาไปร้องเนี่ย ไอ้ให้เครดิตเจ้าของลิขสิทธิ์ในเด้อครับว่าซั่น น้องเพลงก็เถียงใจขาด มันเป็นเพลงของหนูแหม หนูเป็นคนร้องแหม เป็นเสียงของหนูแหม จังซี่นะ
อ๋อ
นี่ล่ะ บ่เด้ เขาเจ้าคล้ายๆว่า เจ้าเห็นบ่ซั่น ที่ว่าลำไยเอาไปร้องอ่ะ ผู้สาวขาเลาะ ไอ้เพิ่นนั่นอีกผู้หนึ่งอ่ะเป็นคนแต่ง แต่งแล้วมาขายให้ไอ้ไหทองคำบัดนี้ ไหทองคำเอาไปให้ลำไยร้องบัดนี้ นั่นดิ บัดนี้ค่ายไหทองคำเป็นเจ้าของเพลงบัดนี้ อันเพิ่นนั่น อันอาร์มชุติมานั่นเป็นคนแต่งบัดนี้
โอ้
เออ คนแต่งสิร้องเพลงเจ้าของก็บ่ได้บัดนี้ ติดลิขสิทธิ์เนี่ย นี่ล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะ ของน้องเพลงคือกัน ของน้องเพลงคือกัน มันเป็นลักษณะเดียวกัน
โอ้ อุ๋งอิ๋งเอามาร้องบ่
บ่ ที่ว่าตอนตะกี้ที่ว่าไอ้ในคลิปที่เขาลงไปว่า ไอ้ฮอยใจบั้งไฟแสนดังใหม่ๆแม่นบ่บัดนี้เทพีอุ๋งอิ๋งเลยเอามาร้อง
โอ้
เอามาร้อง บัดนี้เทพีอุ๋งอิ๋งเอามาร้อง บัดนี้ซอยให้วงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ดังไปนำ ซอยให้น้องเพลงดังไปนำ แต่ว่าบัดนี้พอเพิ่นทะเลาะกันปุ๊บคู่นั่น ทะเลาะกันปุ๊บผัวไปทางหนึ่ง เมียไปทางหนึ่ง บัดนี้นักร้องนี่ไปอยู่นำเมีย แต่ว่าผู้ผัวนี่เป็นเจ้าของค่ายบัดนี้ ค่ายโตเกียวอ่ะ มันเป็นจั่งซั้น ที่นี่เขาเจ้าก็เป็นการทักท้วงกันนะ บัดนี้น้องเพลงนี่เป็นเพลงหากินแม่นบ่ เป็นเพลงหากินเจ้าของ เพลงสร้างชื่อเสียงเจ้าของ แต่ว่าโตเกียวมิวสิกเป็นเจ้าของค่ายบัดนี้ เป็นเจ้าของเจ้าของลิขสิทธิ์บัดนี้
ลิขสิทธิ์
นี่ล่ะมันมีปัญหา ก็คืออย่างของไทเฮานี่เนาะ คืออย่างผมว่านี่ คล้ายๆกัน ระหว่างผู้สิมาแข่งมาวัดบารมีนี่ แต่ว่าคืออย่างผมว่าน่ะ จั่งน้องในวงน่ะ เฮามาอยู่นำเพิ่น อาศัยบารมีเพิ่น แม่นบ่ บ่ต้องไปคิดว่าสิแข่งเด้ บ่อยากให้คิดว่าสิแข่งว่าเถาะ อยากให้คิดว่าเฮามาอยู่นำเพิ่น อาศัยบารมีเพิ่น อายุยังน้อย เฮาค่อยไต่เต้าไป เสริมบารมี เอามาค่อยอุ้มชูไปนำเพิ่นนี่ล่ะ ซั่วเจ้าของสิใหญ่ ซั่วเจ้าของสิดัง บารมีของเพิ่นนั่น มันมีมาแต่ชาติก่อนๆพุ้น บ่แม่นว่าหัวแต่สิมาสร้างในเดี๋ยวนี้เด้ ผมเบิ่งนี่เพราะฉะนั้นน้องอยู่ในวงนี่ มันบ่ได้มีประวัติคือว่าบ่ได้มีการสืบค้นว่าเพราะว่าตะกี้มันเป็นพี่น้องกันมาแต่ชาติก่อนบ่มีว่าเถอะเพราะว่าเรื่องนี้นี่ แต่ว่าคนส่งเอ่ยจะว่าพระจะว่าอีหยังผู้นี้เขาเจ้าไปเบิ่งง้อเบิ่งหยังผู้นี้
มันบ่
ผมบ่แม่นว่าเฮาสิได้เอ่ยได้ว่าง่ายดิ
เจ้
มีคนคือคนหนึงคอมเมนต์มาว่าบ่แม่นเพิ่นเป็นพี่น้องกันมาแต่ชาติก่อนที่เพิ่นได้เล่นหัวกันตบหัวกันได้มันบ่แม่น
ก็บ่แน่เด้ล่ะเนาะเฮาก็
บ่แน่บ่แน่แต่ว่าอันนี้มันต้องประจักษ์ด้วยหลักฐานคือว่าอหย่างต่างๆว่าเถาไป
บ่ล่วงรู้เนาะ
แต่ว่าเป็นเพิ่นทำบุญสะสมมาแต่ชาติก่อนอันนี้ก็เบิ่งจากหลายๆคลิปของบอสโจเอ้ยของ ผู้เขาเจ้าอยู่ใกล้จังพ่อยุทธของพ่อกันชัยจังเสียนะเขาเจ้าซื้อถึงเรื่องสัมผัสเรื่องพิเศษเรื่องเหลือเสียที่ว่า
เออ
บางเที่ยบางคนอาจจะบ่เสียน่ะเพิ่นสัมผัสมาแล้วก็เพิ่นมาลงคลิปลงหยังแต่เฮาก็นำเบิ่งจังคลิปที่ว่า ไอ้น้องในวงไปตบหัวนี่ก็เบิ่งจากนั่นล่ะผมบ่ได้ไปเบิ่งอยู่หน้าฮ้านดอก บ่ได้ไปเบิ่งนั่นดอกเพิ่นลงคลิปมาจังได้เบิ่งว่าเถาะ จาก FC ตัวจริงนี่เอากำลังใจซอยอยู่นอกๆแต่ว่าก็ห่วงคือเก่า ย่านคน ไปลอกเลียนแบบเห็นเฮ็ดจังซี่ก็บ่ผิดตัวนี่คนอื่นสิไปลอกเลียนแบบ หรือว่าอาจจะทำมากกว่านั้นน่ะนะบ่อยากให้เฮ็ดแบบนั้นจังซี่นะแต่ว่าเป็นห่วงคือเก่า
เป็นห่วงเนาะ
ครับเป็นห่วงเป็นห่วงคือเก่า
เป็นห่วง ฝากไว้ฝากไว้
ครับฝากไว้เบิดสุขูสุคนล่ะพี่น้อง FC เฮาก็เป็นหูเป็นตา
แต่ว่าก็
อันนี้บ่ได้ว่าไปเจาะจงดิเปิดเบิ่งคลิปซุมื้อแล้วก็เห็นอันนั้นเห็นอันนี้เฮาก็เลยทักท้วงมาซื่อๆเป็นความหวังดีของ FC นี่ล่ะ แล้วอีกเรื่องหนึงแนะนำเรื่องนี้ล่ะ มื้อนั้นผมเบิ่งอยู่คลิปคือกันอันนี้เว้าจากคลิปคือกัน มื้อนั้นนั่นที่พี่หญิงว่า อีแม่เครียดให้อีพ่อว่าซั่น
ว่าพระโจได้บ่
อีพ่อไปว่า
พระโจได้บ่
เครียดให้พ่อโจว่าแม่น้อยเครียดให้พ่อโจบัดนี้อีพ่อโจ ว่า เอาอีพ่อว่าหยังเพื่อนผิดใจหยังว่า อีพ่อว่าอีแม่ว่าซั่นอีแม่เลยเครียดบัดนี้ พ่อว่าปุ๊บบอสโจรู้เลยว่าผิดบัดนี้ เออบ่น่าว่าเพิ่นเว้ย บอสโจแต่งขันหามาบัดนี้แต่ว่าบ่แม่นขันหาบัดนี้ เป็นกระคู่หาบัดนี้
<laughs>
เอาอันนี้
ผู้เงินบ่
บ่ บอสโจเราเป็นคล้ายๆว่าเราสิเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์เลยเด้
เจ้
เออเราเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์แต่ว่า จากสิขอโทษธรรมดาเราก็เฮ็ดเป็นเพราะว่า ขันหามันน้อย เราว่าเอากระคุหาเลย เอากระคุหาหน่วยไปขอขมาแม่หน่อยนะ แม่หน่อยจากที่เครียดจนหัวรั่วว่าซั่นแม่หน่อยเด้
สาเหตุจากอันเทพีอุ๋งอิงไป
จากบอสโจไปว่าให้แม่หน่อยบัดนี้เทพีหญิงเลยบอกพ่อโจว่าอีแม่เราเครียดให้พ่อว่าซั่น
เทพีอุ๋งอิงเลยแนะนำ
บัดนี้พ่อโจรู้ปั๊บว่าเออเฮาเฮ็ดผิดตัวนี่บอสโจเราเฮ็ดเป็นคอนเทนต์มาเลยบัดนี้ ขันหาไปขอขมาบ่พ่อดอกบอสโจว่าต้องเอากระคู่หาไปขอขมาบัดนี้แม่หน่อยเครียดอยู่จนหัวเลยแม่หน่อยเอา นี่คือ ตัวอย่าง
ความบริสุทธิ์
ตัวอย่างถ้าผิดเราก็ต้องขอโทษแม่นบ่คืออย่างน้องในวงนี่ที่ว่าไป ล่วงเกินเนี่ย ผมมองมึงว่ามันเหตุการณ์บ่เหมาะสมล่ะคันจะไปล่วงเกินเพื่อว่าคันเคารพนับถือเพิ่นก็ต้องแต่งคู่หาขันหาไปขอโทษเพิ่น ดอกไม้ธูปเทียนไปขอโทษเจ้านางน้อยเมืองศรีขอโทษเทพีอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ
อืม
แม่นเพิ่นบ่ถือซาแต่ว่าเจ้าของก็ได้ทำผิดไปแล้วดิ ผมบอก FC บ่แม่นเห็นแต่ผมดอก เห็นเบิดโลก เห็นทั่วไปว่าเถอะ
อืมแม่นอยู่ดอก
ครับ
คนบางเบิดโลกเนาะ
ครับนั่นล่ะ
เกือบทั่วโลก
ครับนั่นล่ะ ให้ว่าแต่งดอกไม้ธูปเทียนขอโทษเพิ่นขอขมาเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังให้เด้แต่ว่าคือหยังอ่ะเฮาสิออกบ้านนี่ จิ้งจกทักเขายังฟังเนาะอันนี้คนเป็นแม่ทักไหม
ทักตีเพิ่นเลยได้ขอขมา
เออคนทักไหมบัดนี้แม่นแต่งกันหาไปขอโทษเพิ่นก็บ่ได้ผิดอีหยังนี่ล่ะแอดมังแม่นบ่อันนี้แนะนำเด้ แม้แต่บอสโจพอเพิ่นรู้ว่าผิดปั๊บเพิ่นแต่งคุหาคันหาไปขออภัยเด้บัดนี้แม่หน่อยให้อภัยเด้หัวเราะเด้บัดนี้ ตรงนั้นบัดนี้ความผิดที่ว่ามีนี่หายไปเด้แอดมังเพราะว่าเพิ่นให้อภัยแล้วดิ แม่นบ่คั่นแล้วเฮาก็ได้ทำเฮาได้ขอโทษขอขมาเพิ่นแล้วดิ ตรงนั้นเพิ่นบัดนี้แห้งปังไปหนาเด้บัดนี้เอาเจ้าอีหลีเด้แอดมัง
บุญบารมีเสริมกันเนาะ
เออบอสโจกับแม่หน่อยกลายเป็นเสริมกันขึ้นมาเสริมกันขึ้นมาดิโอ้ขนาดดิแอดมังน้องอันน้องในวงนี่คัน สิให้ดีเนี่ย ต้องเฮ็ดคือบอสโจเฮ็ด
อืม
ได้ว่ามีคนทักปุ๊บว่าผิดล่ะ บางคนอาจจะทักมาว่า เพิ่นเป็นพี่อาจจะเป็นพี่น้องกันแต่ก็สัตว์ก่อนมั่ง อันนี้ก็เข้าใจเข้าใจถึงฟังนั่นเข้าใจถึงไทเฮาโลดแต่ว่าทางที่ดีคือ แต่งขันหาขอโทษเพิ่นขอขมาเพิ่นบ่เถอะต้องขอขมาเพิ่นดิ บัดนี้ โอ้ยเว้าเรื่องจังซี่น่ะเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว คือกันกับมื้อนั้นที่ว่าเข็มแท่งข้างเพิ่นน่ะ เพิ่นหมุนหน้าหมุนหลังบ่มีคนเข้าไปซอยตนได้เอื้อนพี่หมอนอิงเขามาแต่ว่าคนเบิ่งภาพทั้งนอกเนี่ย
อืม อืม
คนเบิ่งภาพทั้งนอกนี่ เห็นผู้อยู่ทั้งหลังไปหยังคือบ่ซอยเขามองปั๊บเลยดิ คือกันเหตุการณ์มันเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวบัดนี้เหตุการณ์ไม่ล่าสุดนี่ ที่เขาเจ้าบอกฮอดหลายสุดเลยเดี๋ยวนี้ คือเขาตีกันหน้าเวที หางเครื่องนี่เขาไป ประคองแค่พี่หญิงโอ้คนหัวลุกเต็มเลยเพียนมาเลย
พูดล่ะ แม่นแท้ได้ผม
อีหลีเด้เพีย ป๊าด แต่ว่าเว่าฮอดพี่นะเพิ่งดูขึ้นมาบอกบ่แม่นหน่อยเด้แอนมางบ่แม่นผมเหมือนนั่นเด้บ่แม่นพิธีบ่แม่นหยังเด้มันเป็นเหตุการณ์จริงเด้ แต่ว่า น้องในวงน่ะ เป็นหางเครื่องเนี่ย ไปประคองแค่พี่หญิงเขามาหลังเวทีเลย นั่นล่ะ บัดนี้นี่เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าซึ่งควรจะเฮ็ดควรจะทำเลยปั๊บเลยบัดนี้ คนเห็นเบิดโลกแอดมัง
อืม
บอกมองว่าน้องนี่ทำถูกต้อง นี่เป็นตัวอย่างที่ดี ต้องซอยกันปกป้อง นั่นคือความฮักความแพงคือหัวใจของ หัวใจของวงล่ะ ต้องเป็นศูนย์หน้าว่าเถอะไป เจ้าของนี่ต้องเคาะอยู่นำนี่อยู่นำองค์กรนี่เฮ็ดจังได๋เฮาจังสิถูกต้องดีงามต้องปกป้องศูนย์หน้าออกมาก่อนเด้บ่ให้เกิดอันตรายแม้แต่น้อยนี่ความคิดอยู่ในหัวเพิ่นนี่ปุ๊บเลยพอเกิดตีกันเพิ่นบอกเลยเดี๋ยวนี้คลิปไปนำสัมภาษณ์เพิ่นนี่ว่าเอาเป็นหยังคืออันได้ออกมาเขาบอกเลย น้องคนนี้บอกเลยว่า หนูเห็นเหตุการณ์มาหลาย เพราะว่าเขาทะเลาะกันหน้าเวทีส่วนหลายเขาหยิดึกขวดดึกหยังบัดนี้ย่านมันมาผาดโดนที่พี่หญิงเพิ่นเลยประคองที่พี่หญิงเขามาหลังหลังทั้งหลังทั้งในก่อนนะบ่ให้ยืนอยู่ทั้งหน้าเวทีนะนี่คือไหวพริบปฏิภาณเลยอันดับแรกคือปกป้องก่อนเลย
อืม
ปกป้องแล้วก็อย่าไปลบหลู่ดูหมิ่นเลยตรงนี้ แต่ว่าในด้านนี้นี่เขามองเห็นนี่เห็นจากในคลิปนี่ล่ะบ่แม่นว่าบ่ได้ไปเบื้องหน้าเวทีนำเพิ่นดอกแต่ว่าคือไหวพริบปฏิภาณของแต่ละคนนี่ บ่คือกัน อันเข็มปักข้างเพิ่นนี่ เพิ่นมองหาผู้อยู่ใกล้บ่โดดเข้าไปซอยกันผู้อยู่ใกล้ก็โดดเข้าไปซอยมื้อนั้นนี่ ก็สิเป็นผลงานประจักษ์ตาแต่ว่าน้องนี่พอเกิดนี่ปั๊บน้องเข้าไปประคองที่พี่หญิงเข้าหลังเวทีเลยตรงนั้นคือว่าไหวพริบขึ้นมาปั๊บเลยเป็นอีหยังไปก็เอิ้นว่า
ปฏิภาณ
ปฏิภาณไหวพริบในการที่ว่าเจอปัญหาเราจะทำยังไงนี่แต่สำคัญมันบางคนก็สิเพิกเฉยต่อปัญหาดิ
อืม
คือยังว่านี่ เฮ็ดผิดแล้วเอ้า คนก็บ่ได้ว่าหยังเด้ล่ะมีแต่เจ้าละว่าผู้เดียวแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ
อืม
มันปฏิภาณไหวพริบต่างกันนี่ โอ้ยมันเพิ่นบ่ผิดหยังดอกมีแต่เจ้าละผิดผู้เดียวน่ะคนกันเบิ่งเบิดโลกเขาเจ้ามีแต่หัวล้อ เอาเน้นว่า ปฏิภาณไหวพริบบ่คือกันคือยังบอดโจปั๊บนี่ เป็นหยังล่ะแม่เราเครียดหยังล่ะที่พ่อว่าให้เราเพิ่น ไอ้เทพีหญิงว่าโอ้ โหว่าให้เรามื้อนั้นติเราเบิดแต่งขันหาแต่งคู่หามาเลยว่าขันหามันหน่อยซั่นเอาคู่หามาขอตรวจ แม่หน่อยยิ้มหัวไปมา ดังไปน้ำกันเนี่ยทั้งบอดโจทั้งแม่หน่อยเอาทั้งที่พี่หญิงเอานั่นคือทำถูกต้อง
เออ อืม
นี่ตัวอย่างที่ดีเลยบัดนี้คนอยู่ในองค์กรเห็นดิเห็นน้ำกันนี่ล่ะว่า เพิ่นเป็นเกลี้ยงดวงสมพุ่งกันขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเลย ปังบ่หยุดอัญญะอัญญะทุกเวทีครับนี่ล่ะ
อัญญะอีกแล้ว คำนี้
ครับ
อัญญะ
ครับ อัญญะทุกเวทีแล้วก็ มาไล่กับอัญญะคือกันมาไล่อะ มาไล่ข้อนี่ อันไม่เยกป่ะนี่
มาไล่อ่ะ
เออ
มาไล่ปิดว่องลามแตกแล้ว
ลั่นแตกแล้วเพราะการใช่ครับ ซุ่มทีมงานหลังห้านเพิ่นนี่ล่ะซุ่มทีมงานไล่สวดเพิ่นนี่เที่ยวแรกตั้งเป้าไว้500,000บัดนี้500,000ทะลุขึ้นมาก็600,000มันก็อัปเดตมันก็นำเบิ่งตลอด
บางไว้ไว้นี่บ่
นี่ละบาง2-3มื้อนี่ละ
เจ้
ครับมาไล่อันที่ว่าออนไลน์เขามาออนไลน์เขามาน่ะเพิ่นบ่ทันห้อยเด้เพิ่นสิไปห้อยมือปิดวงนี่
เจ้
ครับเพิ่นสิไปห้อยมือปิดวง
เอาปิดว่องใกล้ๆตัวนี้ไปไว้ตัวนี้
มีตัวหน้านี่แล้ว
อืม
เห็น แต่ว่านี่ความฮักความแพงของคน ของที่มีต่อเทพีอุ๋งอิ๋งนะ โอนมาไล่เขามาให้อะ สัวฮอดมือวันที่30มันเกินล้านเว้าเบิ่งแล้ว เพิ่นตั้งเป้าไว้ล้านหนึ่งมันเกินแท้เพราะว่ามันฮอดแล้วเดี๋ยวนี้บัดนี้เหลืออีกเวลาอีกเป็นเดือนนี่ อันนี้หัวแต่ วันที่18 19นึงเนาะ19พฤษภายังเหลืออีกเป็นเดือนว่าเถอะนี่เป็นเดือน เพราะฉะนั้นนี่ ถ้าเบิ่งแต่ว่าเลื่อยล้านจากบาทนั่นล่ะเลื่อยล้านไปจากแสนนั่นล่ะ
แล้วอันนั่นเด้ที่ว่า เขาเจ้าวันที่16วันแหม เขาเจ้าว่า ดีใจกันเป็นแถวมันได้มาจากสาเหตุอีหยัง คือบ่มีเข้าเนี่ยเฮาคือบ่ได้นำหมู่เนี่ย
อันนี้มันเป็นอัน ไอ้งวดก้อนนั่นเพิ่นไปเรียนอยู่ทางชลบุรีบัดนี้พ่อการใช้ก็เลยไปออกรถ ออกรถป้ายแดงรถตู้นะ
เอ้า
ออกรถตู้ป้ายแดงมันเลยเป็นทะเบียน3360บัดนี้ที่พี่อุ๋งอิ๋งบอกในหน้าเวทีเลย ว่า ซื้อเอาเลขรถพ่อการใช้นะจ้าว่าซั่น บัดนี้คนก็ไปนำเบิ่งตัวใดตัวใดบัดนี้มันเลยเป็น360บัดนี้งวดก่อนมันเลยบ่ทันออกมันหัวแต่มาออกงวดนี้บัดนี้
โอ้ แต่ของผมนี่เห็นกับคลิปเด้คลิปหลวงพ่ออยู่บนเด้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
เจ้ โอ
เขาเจ้ามาถวายไอ้
้
มื้อนั้นเลยมื้อวันที่16น่ะผมค่าออ้ดี้บริษัทให้พาออดี้
โอ โอ้
ก็เลยบ่ได้มีเวลาไปหาลอตเตอรี่นะ
ครับ
รถทะเบียน 5560แล้ววันที่ 1เมื่อ 555690
โอ้ 6 ครับ
690แต่ว่าเลขล่างออก60 ตรงเป๊ะ
เลขเรา 60ตรงเป๊ะเลย
คนก็ หลายใบอยู่ลางคนก็ บูมหลายอยู่
ครับ
แต่ผมบ่ได้ไป
พอการแช่กันได้เพิ่นเป็น10ใบพุ่นเด้อ
แม่
เพิ่นเอามาอ่านทายลงเฟซอยู่ลงอันลง
นี่
YouTube อยู่
ที่ว่า
ถึงลอตเตอรี่
FC อุ๋งอิ๋งเพิ่นได้กันเป็นแถวกันย้อนจังซี่ล่ะติ
ครับ
ผู้เขาเจ้านำเนาะ
เพิ่นกันนำพออ่านใช่นี่โอ้ยเพิ่นดีใจหลายถึงกราบรถ
เจ้
ครับ
รถตู้บ่
รถตู้เล่าไหมรถตู้ป้ายแดง วางงวดก้อนนั่นไปออกอยู่อันชลบุรีแล้วเลขมันก็สิออกพอดีวันนี้มันคล้ายๆว่ามันจ่อมือนะมันจ่อมือมันเลยบ่ออกกันนะเลยออกแต่อื่นวันนี้พ่องวดนี้ถัดมาปุ๊บเขาเจ้าก็ซื้อน้ำมือเก่า เขาเจ้าก็เลยได้ เพราะว่าแรงรัดแรงศรัทธาหลายเขาเจ้าก็เชื่อมั่นเด้ครับจริงใจน้ำเพิ่นเชื่อมั่นในตัวเพิ่นนะ
ดีใจนำเพิ่นเนาะ เฮาก็ค่อยอยู่เบื้องหลังเบิ่งไปนี่ละเชียร์ไปนี่ละ
ครับครับเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งคลิปผู้นั้นเบิ้งคลิปผู้นี้นี่ละ
เป็นกองเชียร์
ครับเป็นกองเชียร์
ถึงแม้นบ่ถือเลขก็ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งคือเก่า
ครับเป็นบ่ถือเลขกะให้กำลังใจให้กำลังใจเพิ่นซอยมีเพิ่นเป็นแรงผลักดันอยู่นั่นล่ะเพิ่นเคยลำบากเคยลำบากมากว่านี้ก็มี
เพราะค่อยมีงาน
เพิ่นก็ยังผ่านมาได้แต่เฮาก็แม่นจะลำบากอยู่ตอนนี้ก็จริง แม่นค่าห้องบ่ได้จ่าย2
ว่าเนี่ย
เดือนเขาเจ้ายังไล่ไปอยู่บ้านเซาอยู่
ยังดีอยู่ติ งานการเป็นไงล่ะซุมื้อนี้
งานการก็ พอได้เรียนอยู่
แต่ว่าหยุดวันอาทิตย์
ครับหยุดวันอาทิตย์มื้อนี้ เมื่อวานวันเสาร์ก็ได้ไปอยู่2เที่ยวอยู่
มื้อนี้
กลับมาค่ำวันก็ได้ มื้อนี้วันอาทิตย์ว่างก็เลยได้แวะมาหาแอดมังอยู่
เจ้ ฝากติดตามอันเสี่ยฟ้า Channel นะ
ครับ ฝากติดตามเสี่ยฟ้า Channel เด้อครับ
เออ
FC อันเทพีอุ๋งอิ๋งก็ได้ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
คนติดตามหลายมาแล้ว
เจ้านางน้อยเมืองศรี
40-50 คนแล้ว
<laughs>
เฮ็ดไปเพราะเจ้าบ่ค่อยลงคลิป
ครับ แอดมางเปิดช่องให้ แอดมางเฮ็ดให้ บ่เก่งแนวหมู่นี้เนาะ
เอาเข้าไปติดตาม
ให้กำลังใจกันครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม มันมีคลิปนำเนี่ย โดนๆ ลงกะซ่าง แต่ว่าลงด้วยใจล่ะ <laughs> ลงด้วยใจ ลงด้วยหัวจิตหัวใจ ฮักแพง
โอเคครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก
หมากรักหมู่แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จักหมู่ <laughs> พ้อเพื่อนเก่าแต่บ่รู้จักเพื่อน